เขามีอะไรในใจที่อยากจะสารภาพให้คุณฟังมากที่สุดตอนนี้กันนะ ก็สวัสดีนะคะ ทุกๆคนพบกับแม่หมออีกแล้วในคลิปแบบ Random นะจ๊ะ มาจ้าไปดูกันเลย เราจะไปส่องจิตส่องใจเขาคนนั้นกันนะคะ แม่หมอขอห้าใบค่ะ เขามีอะไรนะคะในใจที่อยากจะสารภาพให้คุณฟังมากที่สุดตอนนี้ ขอห้าใบค่ะ อ่ะใบแรกอะไรเอ่ย The Devil ว้าว ใบที่สอง The Fool ใบที่สามอะไรแปดไม้ สองเหรียญนะคะ แล้วสุดท้ายอะไรเอ่ยห้าเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็นอะไร ใต้สำรับเป็นเก้าถ้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะ แม่หมอว่าสิ่งที่เขาอยากจะสารภาพกับคุณคือเขาหลงเสน่ห์คุณค่ะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาว่าหลงเสน่ห์คุณแล้วนะ เออ คุณไปทำอะไรเขาให้เขามีความรู้สึกแบบนี้คะ ชาว Random นี้ เอ่อมีมีการแอบคิดนะในบางคนนะนี่ต้องบอกบางคนนะเอออาจจะไม่ใช่ทุกคนอะไรเงี้ยมีบางคนอาจจะคิดสิบแปดบวกกับคุณเลยก็ได้แบบอยากเอ่ออยากที่จะรู้จักคุณให้มากขึ้นรู้จักยันไปทั้งยังยันกระทั่งแบบสิบแปดบวกอะไรแบบนี้เลยค่ะก็มีนะเอออยากที่จะแบบไปต่อคุณอยากที่จะเหนียวจะรั้งคุณไว้แต่แต่ลึกๆในใจเหมือนเขามีความรู้สึกว่า เออเขา เขาอาจไม่เข้าถึงคุณมากพอหรือว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาเขาด้อยอ่ะเขาเขาไม่สมควรที่จะแบบรู้จักคนอย่างคุณหรือแบบแค่คิดก็ผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออน้องๆเนี่ยเหมือนเหมือนแค่คิดก็ผิดแล้วคิดคิดเกินเลยกับคุณคิดอะไรอย่างนั้นกับคุณคือคือเหมือนกับว่าเขาไม่กล้าไม่กล้าเลยจริงๆที่จะแบบคิดอย่างนั้นเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนเหมือนตีกันอ่ะเหมือนเหมือนเขานั่งตีกันในหัวอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอีกใจนึงคิดแต่อีกใจนึงก็แบบอย่าเลยเออเราคงไม่เหมาะสมกับเขาหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนชั่งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละก็คือสิ่งที่เขาอยากจะสารภาพกับคุณนะก็คือเขากระวนกระวายเนาะกระวนกระวายในจิตใจ อยากเริ่มต้น อะไรอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอยากไปต่อนะคะจนกระทั่งบางคนอย่างที่บอกไปคิดในเรื่องของสิบแปดบวกเลยอะไรแบบนี้ก็มีค่ะก็เป็นได้อ่านี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่อยู่ภายในใจเขาที่เขาอยากจะสารภาพกับคุณนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างคะก็นะ <laughs> แต่คนคนนี้ต้องบอกเลยว่าอาจจะแบบเป็นคนที่ก่อนหน้านะก่อนมาเจอคุณหรือตอนนี้เขาก็อาจจะแอบแอบยังมีนิสัยของความเป็นเจ้าชู้อยู่แต่พอเขามาเจอคุณอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอก็กลับมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณคือคือเป็นเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาไม่เคยเจออ่ะเขาอาจจะผ่านความสัมพันธ์มาหลายรูปแบบเจอคนมาหลายรูปแบบแต่ว่าเขาว่าหลงเสน่ห์คุณที่สุดเลยแหละอืมนั่นแหละค่ะประมาณนี้แหละสำหรับคนคนนี้อ่ะโอเค ก็ถือว่าดีเนาะดีเนาะเป็นพลังงานดีๆ ก็น้อมรับพลังงานดีๆบวกๆจากไพ่ไปแล้วกันจะถ้าอยากให้เรื่องราวนี้เป็นของเรานะอ่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาได้เลยตามรายละเอียดที่แม่หมอขึ้นไว้ให้มุมบนขวามือในคลิปนะจ๊ะ อยากลงเรียนไพ่ยิปซีนะคะ อยากใช้บริการคุยแก้เหงานะใด ๆนะคะ ก็ทักมาได้หลังไมค์จ้าเรามาพูดมาคุยกันค่ะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้แหละ มากันแบบสั้นๆ ง่ายๆ แต่ได้ใจความนะคะตามคอนเซปต์ของช่องเรานะ เอออ่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย